สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ อันนี้จะเป็นงานคอสมิทนะครับ เป็น งานจีนนะฮะแหม กล่องแบบนี้ก็รู้เลยนะว่างานจีน อันนี้เป็นงานจีนค่ายGT นะครับ และตัวนี้ God of War Ares นะครับ ตัวนี้จะปรากฏอยู่ในภาคของ saintseiya Saintia Sho นะครับ ซึ่ง Saintia Sho เนี่ยมันจะเป็นตัวเอกหลักจะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะฮะ เป็นในเรื่องคาบเกี่ยว น่าจะคาบเกี่ยวระหว่างช่วง กลุ่มของ saintseiya ไป บุก ตะลุย 12 ปราสาทอะไรประมาณนี้นะครับแอนิเมชันนี่ผมไม่ได้ดูนะ ก็จำคร่าวๆน่าจะเป็นราวๆนี้นะฮะ ส่วน part ชุดเกราะเนี่ย ตรงนี้ก็ ก๊อปนะครับ เป็นงานก๊อปของ บันไดทีหนึ่ง แล้วก็บันไดก็ย้อมเป็นงานของ God Cross ของ Gemini อีกทีหนึ่ง ซึ่ง จะมีรายละเอียดบางส่วนที่อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยอย่างเช่น ตรงปีกนะฮะด้านบนอะไรประมาณนี้นะครับ part ชิ้นหมวกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มดาบมานะครับสำหรับตัวเอเรสนะ ชื่อของตัวนี้ก็คือ God of War แน่นอนมันก็เป็นเทพนะครับ เทพสงครามเอเรสนั่นเองนะครับผม อ่ะคร่าวๆตามนี้ก่อน วัสดุนะครับก็คือยกเว้นตรงหัวนะ ไล่มาตั้งแต่ชิ้นไหล่ชิ้นอก ชิ้นกระโปรง ชิ้นต้นแขนนะครับ ด้านบนด้านล่างอะไรอย่างนี้ ต้นขาด้านบนด้านล่างไปถึงเท้าเนี่ย เป็น die-cast นะฮะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ part ปีกนะครับเป็นชิ้น ตัวพลาสติกนะครับ มีแยกเป็น 2 อย่างก็คือเป็น part ของผ้าคลุมนะฮะแล้วก็ part ของปีกนะครับที่เป็น part ชิ้นสีแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งงานของจีนเนี่ยก็จะมี 2 ค่ายที่ก๊อปกันมาเองทีหนึ่งก็คือจะเป็นทั้งตัวสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวสีทองนะคร่าวๆตามนี้ เดี๋ยวเรามาดู part นะครับที่ทางกล่องนี้ค่าย GT นะฮะให้มาว่ามี part อะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวตัวหุ่นสำหรับชิ้น part นะครับ นอกจากตัวหุ่นแล้วก็ตัวปีกตัวดาบตัวผ้าคลุมที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับ ที่เขาให้มานะครับ อันนี้จะเป็นชิ้น part หลังมือนะฮะเป็นชิ้นสีเงินเลย จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ คือตัดไปแล้ว 2 ชิ้น ก็จะมาติดหลังมือแบบนี้ พวกนี้แหละเป็นตัดแบบคล้ายๆกันพลานะฮะ แล้วก็ part ชิ้นมือนะครับที่ตัวมี 1 คู่แล้วใช่ไหมอันนี้เป็น 2 3 นะครับ 4 5 6 คู่นะครับ แล้วก็อีก 1 ข้างนะครับ เป็น 6 คู่กับ 1 ข้างนี่ อันนี้จะเป็น part ชี้นิ้วนะฮะ พวกนี้จะเป็นมือแบนะครับ รายละเอียดนะฮะที่แบบทำมาก็คืออาจจะยังดูไม่เรียบร้อยนะในส่วนของ part ชิ้นนิ้วพวกเล็บอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบางอันที่แบบสีติดมาอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นมือแบบมือหงิกๆนะฮะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสไตล์งานจีน ถ้าเอาจริงๆนะบันไดก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนี้ป่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูนะฮะก็ไม่ได้เรียบร้อยมากมายนะครับค่าย GT เนี่ยถือว่าเป็นงานจีนที่ ดีในระดับงานจีนเป็นอันดับต้นๆเลยนะประมาณนี้ อันนี้เป็น Apple ทองคำนะครับ ก็มีผลอะไรกับในเรื่องหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ดูนะฮะ ใครได้ดูภาคเซนเทียโชก็ลองบอกถึงความสำคัญของ Apple ทองคำที่เขาให้มาหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวผมนะฮะ ก็ตรงนี้จะสำหรับเป็นผมที่ไม่ได้ใส่หมวกนะครับ ตัวหุ่นนะคือใส่หมวกมาแล้ว เดี๋ยวมีทำตอนท้ายให้ดูแน่นอนนะครับ ก็ทำมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้จะมีผมให้2แบบก็คือผมแบบใส่หมวกกับไม่ใส่หมวก หน้ามีทั้งหมด5แบบนะครับมีติดกับที่ตัวละ1แล้วก็อยู่ด้านล่างที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นอีก4แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ มืดๆอย่างนี้นะก็คือตามสไตล์การ์ตูนของ saintseiya เวลาแบบ ถ้าตัวละครยังไม่ได้เปิดเผยหน้าตานะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะมืดๆครึ่งหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบอ้าปากนะครับ อันนี้หลับตานะฮะ แล้วอันนี้ เป็นแบบหน้านิ่งๆนะครับ ส่วนตัวที่ติดตรงหุ่นนะเป็นแบบหน้ายิ้มอ่ะอันนี้คือ part ทั้งหมดที่มาในกล่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะจุดขยับทั้งหมดนะครับของตัว เอเรส กันเลย อ่ะก่อนจะไปดูตัวเราดู part ชิ้นดาบ อันนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะ นี่เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ก็เขาจะทำเป็นสีโครมมานะฮะก็จะเงาๆประมาณนี้ รายละเอียดของดาบนะฮะ นี่ก็จะเป็นสีเงินกับสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกที่เขาตัดออกมาอาจจะดูไม่เรียบร้อยฮะตามสไตล์งานจีน ต่อไปก็เป็นที่ตัวหุ่นแหละ อันนี้ น้ำหนักนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกมันเป็นเหล็กทั้งหมดนะฮะนี่ เสียงเหล็กเห็นไหม นี่ หน้าตานี้หล่อเหลาเลย เดี๋ยวขอถอดปีกออกก่อนนะฮะเพื่อรีวิวแบบง่ายๆนะ สำหรับ part ปีกนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็ทำชิ้นเงามานะครับ ก็อาจจะมีรอยนิ้วมืออะไรก็เช็ดง่ายไม่เป็นไรหรอกครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันขึ้นสนิมเพราะมันเป็นพลาสติก แล้วก็ขยับได้นะฮะอย่างนี้ตัวปีกใหญ่แค่ไหนก็เทียบกับมือแล้วกันนะครับ ในส่วนของ part ชิ้นเนี่ยเขาทำเป็นสีโครมมานะครับ ทั้งสีแดงแล้วก็สีเงินนะฮะ ดูจาก งานแล้วเนี่ย ไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่เรียบร้อยอ่ะ งานนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ยกเว้นอย่างตรงเนี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นพลาสติกที่มันต่อมา มันเป็นรอยข้อต่อนะฮะไม่ใช่ว่าหักนะ มันเป็นทั้งสองข้างเลย มันเป็นพลาสติกประกอบ อันนี้ข้างนี้ก็เป็นเนี่ย มันเป็นพลาสติกที่เขาประกอบมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ปีกสองข้างนะครับ จุดขยับตรงนี้ก็จะเป็นแบบขึ้นลงนะฮะ นี่ ขึ้นลงแล้วก็เป็นจุดหมุนนะครับของตัวจอยนะฮะแล้วก็ขยับได้2จังหวะ นี่คือในส่วนของ part ปีก ก็สำหรับ part ปีกเราก็ดึงมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ มี part ผมนะในการปิดตรงผ้าคลุม ผ้าคลุมเนี่ยจะมีจุดที่เลอะสีมาพวกนี้ นะครับ น่าจะแก้ไขได้นะครับผมว่าผมน่าจะแก้ไขได้ ตัวล็อตแรกเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีแบบไหนนะแต่ล็อตเนี้ยก็คือผ้าคลุมอ่ะด้านในจะเป็นสีดำนะฮะด้านนอกจะเป็นสีขาวเทานะครับ นี่ หน้าตาก็ อะไรนี้หลุดง่ายนี่ หน้ากากนี้หลุดง่ายมาก เดี๋ยวต้องถอดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมาดูหน้ากันใกล้ๆแบบ โคตรเท่อันนี้เป็นแบบสยายยิ้มนะฮะ หน้านี้ทำมาดีนะฮะอย่างที่บอกข้างบนเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับพวกนี้เป็นชิ้นเหล็กนะครับ นี่ เป็นชิ้นเหล็กหมดเลย จุดขยับเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าโอเคมากๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวที่ไม่โอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าตัวที่มันไม่โอเคแล้วตัวที่มันแย่จริงๆเป็นยังไงในงานจีนนะ ตัวกระโปรงนะครับก็สามารถขยับได้นะครับนี่ เป็น part ชิ้นเหล็กนะฮะขยับได้ ด้านหลังเช่นกันนะฮะ จริงๆตรงเนี้ย มันถอดผ้าคลุมได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้เพราะว่ามันจะเป็นตัวล็อกชิ้นเกราะหน้าอกที่เป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกค่ายหนึ่งอ่ะน่าจะทำได้ดีกว่า แต่อีกค่ายหนึ่งเรื่องจุดขยับผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะฮะ นี่ ขยับแขนนะฮะ โอเคเลยนะฮะไม่ได้ฝืดจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะฮะ นี่คือมันเป็นบอลจอยด้านในนะครับแล้วก็ตรงนี้ขึ้นลงนะครับเป็นจอยแบบ figure ทั่วไปเลยนะฮะ นี่ก็เป็นชิ้นของจุดขยับไหล่ที่สามารถยกออกได้อะไรอย่างนี้ เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมว่าทั้งงานแท้งานจีนนะฮะจุดไหล่เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่น่าจะหักไปก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นชิ้นพลาสติกที่คาบเกี่ยวกับตรงชิ้นไหล่ในการติดประกอบเข้ากับตัวเหล็กนะฮะ แล้วก็ถ้าพลาสติกมันเสื่อมหรือว่าแบบ กรอบโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนความร้อน ก็น่าจะพังไปก่อนนะฮะ ต่อไปจุดขยับนะครับช่วงเอวนี่แบบ นี่ได้ยินเสียงไหม ก็ใช้ได้เลยนะ คืออย่างที่บอกว่าพวกนี้มันเป็นเหล็กหมดนะครับ ในจุดขยับต่างๆมันควรจะรับน้ำหนักได้ดีนะ ต่อมาจุดขยับขานะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตอนผมซื้อมาผมก็ตั้งโชว์ผมไม่ได้มาขยับให้ดูขนาดนี้นะ นี่ เป็นเหล็กนะแต่ก็ยังยึดอยู่นะฮะ เข่านะครับนี่เข่าก็จะเป็นชิ้นเหล็กอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านใน ซึ่ง2ชิ้นนี้เข่าซ้ายขวานะครับก็ระวังหายด้วยแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าเวลาเรายืนเนี่ยมันจะปิดไปก็ตามนะฮะ เข่าเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะ เนี่ย รีนะไม่ใช่เป็นเหล็กก๊องแก๊งนะ เป็นเหล็กแบบหนักๆดีๆเลยนะฮะนี่ แล้วก็มาจุดขยับของเท้านะครับ ขึ้นลงนะฮะ แล้วก็ บิด อย่างนี้ได้ ในการติด part ดาบนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยเพราะว่าแขนตรงนี้มันเป็นแขนยาง มือเป็นมือยางนะครับ ก็ยัดลงไปได้เลยผมว่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะครับ มองผ่านกล้องลำบากหน่อย ก็ยัดไปประมาณนี้ ไอ้มือนี้ก็ เอาไว้ ถือแอปเปิลทองคำ อย่างนี้ นี่ก็เล่นได้แล้ว อุ้ยร่วง อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผมเปลี่ยนหน้าดีกว่า ก็ง่ายๆก็คือตรงนี้ถอดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงหมวก นี่ดึงหมวกดึงคอออก โอเคครับ ก็นำเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมนะครับ แล้วก็ลอง post action ท่าดูนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Ares นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ งาน GT นะฮะ ค่ายจีนตัวนี้นะครับ ก็ในเรื่องของการปรับระดับการยืนนะ ก็จะใช้ ผ้าคลุมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ที่จะค้ำนะครับ ให้ตัวเนี้ย ยืนได้นะ ถ้าไม่มีฐานนะครับ แต่บอกไว้เลยว่าควรจะมีฐานนะครับ ไว้ก็ยังดีนะ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักมันเยอะนะฮะ การมีฐานนะครับ ก็ป้องกันให้ไม่ให้มันล้มนะฮะ สำหรับใครที่ อาจจะหางานแท้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ งานแท้จะอยู่ที่ราว น่าจะ 4,000 นะฮะ 4,000 ต้นๆนะครับผม 4,400 4,500 ประมาณนี้นะครับ ก็ยังหาซื้อกันได้อยู่นะครับสำหรับ God of War Ares นะฮะ แต่ตัวนี้นะฮะจะเป็นงานค่ายจีนนะครับผม ราคาก็ราวๆ 1,800 ถึง 2,000 นะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจอยากจะเล่น ทั้งงานแท้งานจีนนะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่นะฮะ แล้วก็เรื่องของฝุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ ควรจะมีตู้ให้เขาหน่อยนะครับ หรือ งานพวกนี้จะเป็นไดแคสนะครับ หรือไม่ก็พลาสติกที่เป็นชิ้นเงาเป็นแบบพลาสสีโครมอะไรพวกนี้ก็ เวลาเล่นก็ทำความสะอาดมือเรานะฮะก่อนนิดนึง หรือไม่ก็เล่นจบก็ ทำความสะอาดของตัวหุ่นนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมีความ เขาเรียกว่าไงดี ต้องมีความทะนุถนอมมากกว่างานกันพลานะที่ได้เล่นปกติทั่วไปนะฮะเนื่องจาก สินค้าราคานี่ก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ แล้วก็ เป็นวัสดุไดแคสนะครับ ก็หมั่นทำความสะอาดบ่อยๆนะฮะรวมถึงฝุ่นผงอะไรต่างๆด้วยนะครับ ผมก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ God of War Ares นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ God of War Ares ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม